จัดอันดับ 5 อันดับลัคนาราศีดวงดีในเดือนมีนาคมนี้นะคะสำหรับอันดับที่ 5 ค่ะ ได้แก่ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ คุณจะโดดเด่นในด้านของการงานนะใครที่ตกงานอยู่ก็มีโอกาสได้งาน ใครที่ทำงานอยู่ค่ะ ก็จะรู้สึกถึงความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะผลงานโดดเด่นนะคะ ได้ใช้ความสามารถนะคะ อย่างเต็มที่เลย ถัดมาค่ะ อันดับที่ 4 นะคะ ชาวลัคนาราศีมกรนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ รักสดใสใจฟูมากเงินทองไหลมาเทมานะคะมีเสน่ห์นะเมตตานะคะก็หาเงินง่ายนะคะเงินทองไม่ขัดมือค่ะ อันดับที่3นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะในช่วงเดือนมีนาคมค่ะโดดเด่นในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคะก็ความรักดีนะคะมีความสุขสมหวังในเรื่องของ ความรักชีวิตคู่นะคะแล้วก็โดดเด่นในด้านของโชคลาภลาภลอย ถัดมาค่ะชาวธนู ในเดือนมีนาคมนี้นะคะก็จะโดดเด่นในเรื่องของ ความสมหวังในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านรถนะคะแล้วก็ยังมีข่าวดีในเรื่องของงานอีกด้วย ใครที่ คาดหวังในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าย้ายที่ทำงานก็มีโอกาสที่จะสมหวังดั่งใจนึกนะคะ อันดับที่1ค่ะได้แก่ชาวลัคนาราศีมีนนะคะปังทุกทางดีทุกด้านนะคะ งานเงินความรักจัดเต็มนะคะนะไหลมาเทมาดีทุกอย่างเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนก็อาจารย์วายินดีด้วยนะคะ